สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ดูกระเป๋ามาดามเฮงที่โพสต์ลงขายก่อนหน้านี้นะคะ มันจะมีสองสี อันนี้เป็นสีอ่อนรุ่นดรเจง อันนี้จะเป็นสีเข้มรุ่นมาดามเฮงนะคะ จะให้ดูด้านใน อันนี้จะเป็นสายคาด น่าจะเป็นสายหนัง พี ยู มั้งไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า จะเป็นแบบนี้ค่ะเวลาล็อก นี่ เห็นไหมเห็นไหม ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นรูปช็อปมาดามเฮงค่ะ ส่วนฐานจะประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ก็คือด้านในเป็นแบบนี้ ไม่มีซิปไม่มีอะไรเลยโล่งๆ แบบนี้เลยค่ะ เวลาใช้ก็แบบนี้ นี่ ด้านไหนเอ่ย ด้านนี้ แล้วก็รัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ สวยงามกิ๊บเก๋มาก ใบนี้ห้าสิบเก้าบาทนะคะ ความกว้างจากตรงนี้ถึงตรงนี้เก้านิ้ว ตรงนี้ถึงตรงนี้ห้านิ้ว แล้วก็ฐานกว้างหนึ่งนิ้วค่ะ มีสองลายให้เลือก ลอง ลองดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้